เข้าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเลยนะ นิสัยของเด็กที่จะทำให้คุณจับเงินแสนได้ไวในออนไลน์ ออฟไลน์ก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย ได้หมดเลย แต่ให้คุณเอานิสัยเนี้ยกลับมาอยู่ในตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง รู้เปล่า ทุกคนนะค่อยๆหลงลืมไปหลงลืมไป คือเหมือนแบบพอเราโตแล้วเราแบกรับอะเราต้องแบกรับความรับผิดชอบนะ จนคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเลย เพราะว่ากลายเป็นคนจริงจังในชีวิต จนเป็นเรื่องปกติไปเลยอะครูเดียร์น่าเคยเป็นคนนั้นมาก่อนนะแล้วก็แบบเฮ้ย จริงๆเราควรจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขบ้างอะเพราะว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จนะเมื่อไหร่จะสำเร็จ เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะทำอาชีพเสริมแล้วเมื่อไหร่จะมีเงินวะนะคะ แล้วแบบโห หวังว่าวันที่เรามีเงิน วันที่เรารวย วันที่เรามีหน้าที่การงานเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าคนอื่นแล้ว พ่อแม่จะภูมิใจ จริงหรือเปล่า ให้ถามตัวเองว่าจริงหรือเปล่าทำงานไม่ได้หยุด สุขภาพก็ค่อยๆย่ำแย่ลง เวลาก็น้อยลงทุกวันทุกวัน จริงเหรอ ที่พ่อแม่เรา คนที่เขารักเราเขาจะภูมิใจใช่ไหมในวันที่สำเร็จ แต่แลกมากับสุขภาพร่างกายที่เราก็ละเลย เวลาที่เราก็น้อยลง เขาเป็นห่วงเราอยู่หรือเปล่า แต่เรากลับโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ แล้วคุณก็ไม่ได้ คือละเลยไปบ้างกับอะไร เวลากินข้าว เวลามองหน้า เวลาที่จะหันมาและใส่ใจความรู้สึกจริงๆ หลายๆคนทำงานจนพ่อแม่เป็นห่วงว่า พักบ้างนะลูก ใช่ปะใช่ไหม